Michira.
มิสจันจิรา โอ้ยดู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 รถไฟกำลังไป ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ parking ค่ะ เดี๋ยวนุชจะขอเขาดมแป๊บนึงก่อนนะคะทุกคน อันนี้อยู่ที่ห้าสิบห้าห้าสิบมิลลิลิตรอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบนะคะสามสิบมิลอยู่ที่แปดร้อยสิบห้าโครน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ ตอนนี้นะคะนุชเลิกงานแล้วนะคะ เจอรี่นะคะเขาจะไปตัดแว่นตานะคะนุชก็เลยว่าเดี๋ยวนุชจะไปกับเจอรี่นะคะ วันนี้จะพาเจอรี่ไปตัดแว่นตา จริงๆนุชต้องใส่แว่นตาด้วยนะทุกคนแต่นุชไม่ยอมใส่เมื่อก่อนทุกคนจะเห็นวิดีโอเก่าๆของนุชนะคะนุชจะใส่แว่นตานะคะ เพราะว่านุชเป็นคนสายตาไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนแต่ว่านุชน่ะ เลิกใส่แว่นตาแล้วนะคะว่าเวลาที่นุชใส่แว่นตานะนุชดูเหมือนคนมีอายุนุชดูนุชดูอายุมากนุชดูแก่นุชก็เลยแบบ อยากเลิกใส่แว่นตานะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เริ่มแล้วนะคะ อาการเริ่มกลับมาแล้วค่ะ เริ่มจะมีอาการแบบว่า ปวดหัวนะคะ ถ้าไม่ได้ใส่แว่นตาเดี๋ยวนุชจะอาจจะไปดูแว่นตาด้วยนะคะ แล้วอาจจะแบบ แต่ว่ายังไม่ได้ว่าสายตาวันนี้หรอกเพราะว่าคิวมันไม่ว่างมันต้อง book คิวไว้ก่อนนะคะ แต่จะไปดูส่งแว่นตาหลายใบก่อนนะคะเผื่อนุชจะตัดแว่นตาเผื่อเวลา ใช้ใช้คอมเผื่อเวลาดูทีวีดูโทรศัพท์อย่างเงี้ยจะได้ใส่แว่นตานะคะ มันจะได้ไม่ปวดหัวเนาะเพราะว่านุชเป็นคนสายตาไม่เท่ากันเราสายตาสั้นมองไกลๆจะไม่ค่อยเห็น แต่ว่ามองไกลๆไม่มีปัญหานะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนนุชก็จะพาทุกคนไปด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้เจอรี่ก็คุยกับทุกคนไม่ได้นะคะกำลังแบบว่าตั้งใจขับรถนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแว่นตาแล้วนะคะ นุชก็นะคะจะมาลองดูแว่นตาของผู้หญิงนะคะ ทุกคนก็จะลองนะคะใส่ดูเล่นๆนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเวลาตอนที่รอเจอรี่เขากำลังไปตรวจสายตาอยู่เนาะ ทุกคนตอนนี้นะคะนุชก็ปล่อยให้เจอรี่นะคะ อยู่เลือกแว่นตานะคะ นุชก็จะออกมานะคะ นุชจะไป หาดูน้ำหอมนะคะ <laughs> นุชจะหาดูน้ำหอมที่นุชบอกทุกคนนะคะ ว่านุชจะพาทุกคน เล่นเกมนะคะคอยดูว่าใครจะได้น้ำหอมนะคะ เดี๋ยวนุชจะไปร้านน้ำหอมก่อนนะคะคลิกนะคะเดี๋ยวนุชจะไปดูน้ำหอม Cucci Bloom นะที่นะคะ ตอนนี้นุชอยู่ที่ หูดดิ้งแงนะคะหูดดิ้งแง พอดีนะได้มากาเจรีพอดีเลยเพราะว่าร้านแถวบ้านนุช ร้านน้ำหอมมันปิด ปรับปรุงนะคะซ่อมแซมเนาะ ก็เลยเดี๋ยวเราจะเดินไปดูด้วยกันเลยค่ะ วันนี้อากาศเย็นหน่อยนะคะแต่ว่า นุชเอาเสื้อแจ็คเก็ตไว้ในรถนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไป ร้านน้ำหอมกันค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าน้ำหอมขวดนี้นะคะ ใครจะได้นะคะทุกคนเดี๋ยวนุชจะไปเช็คราคาไทยอีกทีหนึ่งนะคะว่าราคาไทยมันราคาเท่าไหร่นะคะแต่นุชว่าราคาไทยก็หลายอยู่ตกอยู่หลายพันบาทอยู่นะ ร้านเค้กอยู่ไหนเดินมาทางไหนเนาะเมื่อกี้เนี่ย ใกล้จะฮาโลวีนแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายฮาโลวีนให้ทุกคนดูแป๊บ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ ร้านอยู่ทางไหนเนาะ นี่ไง นี่นะคะเราจะเข้าไปซื้อน้ำหอมกันที่นี่นะคะทุกคน ไปเลย ไหนนะกุชชี่กุชชี่ Hej. Uh, Cucci bloom. <laughs> กลิ่นนี่นะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นกลิ่นนี่นั่นที่รถเคยใช่อะสีแดงหรือว่าสีสีแดงหรือว่าสีนี่เนาะแต่มันหอมทั้งสองสีนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวนุชจะขอเขาดมแป๊บนึงก่อนนะคะทุกคน อันนี้อยู่ที่ห้าสิบห้าห้าสิบมิลลิลิตรอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบนะคะสามสิบมิลอยู่ที่แปดร้อยสิบห้าโครน
Vet du vilken?
Jag hittar inga bra solglasögon.
Ingen sol.
Vad är det jag skulle ha egentligen?
Det ser lite konstigt, vet inte. Kom.
Ja, jag
ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะนุชก็ได้กลับมาที่ร้านนะคะ อ่า แว่นตานะคะ มารอเจอรี่นะคะ เลือกแว่นตานะคะ เลือกแว่นตาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ แต่ว่านุชนะคะได้ไปซื้อน้ำหอมมาแล้วนะคะ นี่อยู่ในนี่ เดี๋ยวไปถึงบ้านนุชจะแกะให้ดู <laughs> เดี๋ยวไปถึงบ้านนุชจะแกะให้ทุกคนดูนะคะ รอเจอรี่ก่อน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ ทุกคนปวดฉี่ baby I haven't go to toilet yet.
Sushi Mango Thai.
No.
Ja.
ปวดฉี่หาห้องน้ำเขาหน่อย ยังไม่ได้หาห้องน้ำเลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับแล้วนะคะทุกคน maybe
Ja.
maybe they have toilet in the gallery.
There's no galleria, it was closed.
อ๋อ ค่ะ
It stopped. Oh.
Good. Have you find your nice beautiful glasses?
No.
Huh?
No. But I find new ones.
Yes, you have cool sunglasses. <laughs> เจอรี่ได้แว่นตา ใช่ไหมแว่นตา เอ่อ แว่นตากันแดด เนาะ sunglasses you have one sunglasses.
I don't have any sunglasses, but I order.
หนึ่ง You buy. เอ
I order now.
อ yeah. จะดีมาซื้อนะคะเอ่อแว่นตากันแดดหนึ่งแล้วก็แว่นตาสายตาหนึ่งนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ let's go ค่ะ หนาวมากเลยนะคะ แจ็คเก็ตเราอยู่ในรถค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จธุระแล้วนะคะ แล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวนุชขอตัวนะคะ ไป หาคำถามก่อนนะคะ จะให้ทุกคนไม่รู้จะถามอะไรนะนุชจะให้เจอรี่ช่วยคิดนะคะ คลิปวิดีโอนี้นุชจะลงพรุ่งนี้วันพฤหัสนะคะ แล้วคำถามนะคะ นุชจะมาถามในไลฟ์สดนะคะ พี่น้องทุกคนจ๋าเตรียมตัวเลยนะใครอยากได้น้ำหอมกุชชี่นุชขอนุชบอกในไลฟ์สดว่าขอตั้งคำถามยากนิดนึง เพราะว่าเออของขวัญอันชิ้นนี้เป็นของขวัญที่พิเศษหน่อยนะคะ ทุกคน ถ้าใครเป็นแฟนคลับนุชมาตั้งแต่แรก ๆ หรือว่าถ้าใครได้ดูวิดีโอนุชนุชจะไม่เอาคำถามยากเกินไปหรอกทุกคนยังยังจะตอบกันได้อยู่แหละ แต่ว่าถ้าใครได้ติดตามวิดีโอนุชก็จะตอบกันได้นะคะ
Michira.
มิสจังจิรา โอ้ดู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 รถไฟกำลังไป ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ parking ค่ะ
Välkommen.
We come we come from here.
Ja.
I thought we have to walk out there. Shit, I forget. Paparazzi, I have paparazzi behind me.
Yeah, you tell the paparazzi to film you so.
Where we park the car? Where? But let's go, we're gonna go home already, people.
I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from left. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no.
นะคะทุกคนมันจะมืดหน่อยนะ เพราะว่านุชมาถึงบ้านทั้งกับข้าวกินข้าวเพิ่งเสร็จค่ะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นุชจะเอามาให้ดูนะน้ำหอม นี่นะคะ ทุกคนน้ำหอมนะคะ เดี๋ยวนะคะคำถามนะคะ นุชคิดออกแล้วนะ เตรียมคำตอบกันไว้ดีๆนะคะ ทุกคนนุชบอกไว้ก่อนเลยนะว่านุชจะไลฟ์สดถามคำถามวันเสาร์นะคะ วันเสาร์นะคะ เป็นเวลาที่ทุกคนนะคะสามารถมาเล่นเกมได้นะคะ ไม่ดึกมากนะคะสำหรับเมืองไทยนะเพราะวันเสาร์นุชหยุดงานนะคะนุชจะให้โอกาสทุกคนที่ดูวิดีโอนี้ได้มาตอบคำถามกันนะคะ เป็นคำถามที่มีคำตอบอยู่ในวิดีโอเก่าๆของนุชนะคะ นุชบอกใบ้ให้นะคะ ยังไงถ้าใครอยากได้น้ำหอมขวดนี้ก็อย่าพลาดจ้า เตรียมคำถามไว้ดีๆ เอ้ยไม่ใช่เตรียมคำตอบไว้กันดีๆนะคะ เดี๋ยวนุชจะมาถามนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย